ฝากเตือนน้องๆที่ต้องการติดสวนชีวะในปีนี้ครับ ห้ามทิ้งเรื่องพันธุศาสตร์และพันธุศาสตร์โมเลกุลโดยเด็ดขาด เพราะเรื่องนี้ครับออกข้อสอบรวมกันเนี่ยประมาณ 20 ข้อ หรือคิดเป็นประมาณ 1 ใน 5 ของข้อสอบสวนชีวะทั้งหมดเลยทีเดียว เด็กส่วนใหญ่ครับมองว่าข้อสอบพันธุศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ยาก ดังนั้นถ้าเกิดน้องๆทำเรื่องนี้ได้ก็ย่อมมีโอกาสได้คะแนนมากกว่าคนอื่นถูกต้องไหมครับ ดังนั้นใครอยากได้เทคนิคดีๆในการวิเคราะห์โจทย์พันธุศาสตร์ รวมถึงเทคนิคในการทำโจทย์เร็วนะครับให้กดติดตามพี่กรมเอาไว้ พี่กรมจะมาเฉลยข้อสอบให้น้องๆฟังเรื่อยๆครับ ก่อนที่เราจะไปทำข้อสอบข้อนี้กันครับ น้องๆช่วยกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจกับพี่กรมก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดเซฟคลิปนี้ไว้ดูย้อนหลังนะครับ แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่ต้องการเป็นเด็กสวนเหมือนเราในปีนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับ ข้อสอบสวนข้อนี้ครับเป็นข้อสอบสวนปี 67 ครับข้อที่ 87 ข้อนี้เป็นการวัดความรู้เรื่อง multiple allele นั่นเองนะครับโดยโจทย์ครับถามว่าสีขนของกระต่ายมีการควบคุมแบบ multiple allele นะครับโดย C บวกนะครับ ควบคุมขนลักษณะขนสีน้ำตาล C CH นะครับควบคุม ขนสีที่เรียกว่าชินเชล่านะครับแล้วก็ CH เนี่ยควบคุมขนสีฮิมาลายัน และก็ C เล็กครับควบคุมขนสีขาวเรียงตามลำดับความเด่นอ่ะคำว่าเรียงตามลำดับความเด่นในที่นี้คือ allele C บวกเนี่ยครับสามารถข่มการแสดงออกของ allele C ยกกำลัง CH ได้ แล้วก็ C ยกกำลัง CH เนี่ยสามารถข่มการแสดงออกของ CH ได้นะครับแล้วก็ C ยกกำลัง H เนี่ยสามารถข่มการแสดงออกของ C ได้นะครับเดี๋ยวพี่กรมเขียนให้อย่างนี้ดีกว่าครับก็คือ C บวกเนาะนะครับเครื่องหมายมากกว่าก็คือสามารถข่มการแสดงออกของ C CH ได้นะครับแล้วก็ C CH เนี่ยสามารถข่มการแสดงออกของ CH ได้ แล้วก็ CH สามารถข่มการแสดงออกของ C ได้นั่นเองนะครับทีนี้ในเรื่องของ multiple allele นะครับเด็กๆจะต้องแม่นคอนเซปต์ของเรื่องนี้ก่อนเนาะ multiple allele ก็คืออะไรโดยปกตินะครับต้องเท้าความไปก่อนว่าโดยปกติเนี่ยลักษณะทางพันธุกรรมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นในกรณีของเมนเดลเนาะศึกษาลักษณะของถั่วลันเตาเนี่ยทั้ง 7 ลักษณะที่เมนเดลศึกษาเนี่ยเมนเดลค้นพบว่า แต่ละลักษณะเนี่ยถูกควบคุมด้วยยีน1คู่นะครับหรือยีน1ยีนควบคุม1ลักษณะนั่นเองนะครับโดยในคนปกติหรือในสิ่งมีชีวิตที่เป็นสิ่งมีชีวิต 2N นะครับยีน1ยีนจะมีความแปรผัน 2 แบบหรือมี2อัลลีลนั่นเองนะครับใน 1 คน แต่ถ้าเกิดเราศึกษาในระดับประชากรเนี่ยนะครับยีน1ยีนเนี่ยอาจจะมีความหลากหลายมากกว่า 2 แบบ หรือมีหลายอัลลีลก็ได้นั่นเองนะครับในกรณีดังกล่าวเนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น multiple allele นะครับดังนั้นเดี๋ยวพี่กรมจดความหมายของคำว่า multiple allele ให้น้องๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการทบทวนให้นะครับ ครับ multiple allele คืออะไร คือลักษณะทางพันธุกรรมที่ถูกควบคุมโดยยีน1ยีนเนาะที่มีมากกว่า 2 อัลลีลในระดับประชากรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นที่เด็กๆได้เรียนในแบบเรียนก็จะมี 2 ตัวอย่างด้วยกัน ก็คือตัวอย่างของหมู่เลือดระบบ ABO นะครับ ซึ่งหมู่เลือดระบบ ABO เนี่ยก็จะมี 3 อัลลีลด้วยกันนะครับ แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือในโจทย์ข้อนี้เลย ก็คือเป็นสีขนกระต่ายถูกควบคุมด้วยยีน1ยีนอยู่บนออโตโซม แต่มีความแปรผันของอัลลีลทั้งหมด 4 แบบด้วยกันนะครับในระดับประชากรโอเคนะ ทีนี้อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าข้อกอไก่ขอไข่คอควายงองูเขาถามอะไรนะครับในโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องเนาะโอเคข้อกอไก่ หากผสมกระต่ายที่มีขนสีน้ำตาล C บวก C บวกกับขนนะครับชินเชล่า C C H C C H จะได้ลูกออกมาเป็นสีน้ำตาลเท่านั้นอ่ะถูกหรือเปล่านะครับอ่ะเรามาทำกันตรงนี้กอไก่นะครับ C บวก C บวก cross กับ C C H C C H เนาะกรณีนี้แน่นอนครับเด็กๆเราผสมออกมาก็จะได้ลูกออกมาเป็นแบบเดียวเท่านั้นก็คือ C บวก C C H นะครับทีนี้นะครับ C บวกเนี่ยมันเป็นอัลลิวเด่นสามารถข่ม C H ได้ ดังนั้นกระต่ายลูกกระต่ายที่เกิดขึ้นนะครับก็จะมีสีขนเดียวขึ้นอยู่กับ C บวกนั่นเองโดยโจทย์กำหนดว่า C บวกเนี่ยเป็นขนสีน้ำตาลดังนั้นข้อกอไก่เราจะได้ลูกออกมาเป็นขนน้ำตาลสีน้ำตาลเท่านั้นจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับอ่ะโอเคง่ายมากนะครับสำหรับกอไก่ทีนี้มาดูข้อขอไข่ครับหากผสมกระต่ายที่มีขนสีน้ำตาล C บวกนะครับอ่ะ C บวกแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ CH นั่นเองนะครับผสมกับกระต่ายขนชินเชล่าที่มีจีโนไทป์เป็นนะครับ CCH แล้วก็ CH นั่นเองทีนี้เราก็ลากเส้นไขว้กันตามปกติครับเราก็จะได้ลูกออกมาเป็น C บวก C CH C บวก CH นะครับต่อไปครับ C CH กับ H นะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือ CH CH นะครับพี่กรมชำนาญแล้วก็เลยมองแล้วก็สามารถเขียนจีโนไทป์ในรุ่นลูกได้เลยแต่ในกรณีของน้องๆคนไหนที่ ยังไม่ชำนาญแนะนำว่าให้เด็กๆใช้วิธีการลากเส้นแบบนี้เอาเนาะจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดนะครับโอเคอ่ะทีนี้หลังจากที่เราได้ลูกออกมาแล้วครับ เราก็จะมาเขียนฟีโนไทป์ของมันที่เกิดขึ้นเนาะทีนี้ ตัวไหนก็ตามที่มี C บวกนะครับ C บวกเนี่ยมันข่มทุกตัวได้อยู่แล้วไม่ว่าตัวข้างหลังจะเป็นอัลลิวตัวไหนก็ตามเนาะ C บวกเนี่ยมันก็จะเป็นขนสีน้ำตาล ขนสีน้ำตาลนะครับส่วน CCH เนี่ยก็จะมีความเด่นรองลงมาจาก C บวกนะครับสามารถข่ม CH ได้ดังนั้นตรงนี้มี CCH อยู่นะครับก็จะมีขนออกมาเป็นชินเชล่านั่นเองนะครับพี่กรมเขียนย่อเป็นชินเนาะส่วน CHCH นะครับก็จะเป็นขนแบบฮิมาลายันนะครับตัวย่อนะครับอ่ะโอเคเป็น H ละกันนะครับทีนี้ข้อขอไข่เขาบอกว่าจะได้ลูกที่มีสีต่างกัน2แบบแต่เมื่อกี้เราหาออกมาจะได้ลูกที่มีสีขนต่างกัน3แบบข้อนี้จึงเป็นคำตอบที่ผิดนั่นเองนะครับโอเคต้อง3แบบ นะครับอ่ะต่อไปข้อคอควายครับข้อคอควายนะครับผสมกระต่ายที่มีขนสีน้ำตาล C บวก C เล็กนะครับ C บวก C เล็กกับขนชินเชล่าที่เป็น CH C เล็กนะครับ CH แล้วก็ C เล็กนะเด็กๆก็ไขว้กันตามปกติเลยครับเราก็จะได้ลูกออกมาเป็น C บวก C C H C บวก C นะครับต่อไปก็คือ C C H C เล็กนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ C เล็ก C เล็กอ่ะทีนี้ได้ลูกออกมาเป็นอะไรบ้างถ้ามี C บวกเหมือนเดิมครับ C บวกเด่นกว่าตัวอื่นก็จะเป็นขนสีน้ำตาลนะครับขนสีน้ำตาลโอเคนะรองลงมาก็คือ CCH นะครับ CCH ข่มรองลงมาก็จะกลายเป็นขนชินเชล่าส่วน C เล็ก C เล็กก็จะเป็นขนสีขาวนั่นเองอ่ะสรุปเราได้ลูกออกมามีฟีโนไทป์ต่างกัน3ลักษณะนั่นเองนะครับส่วนข้อคอควายเนี่ยเขาถามว่าจะได้ลูกที่มีสีขาวในอัตราส่วน1ใน4ใช่หรือไม่เนาะเราได้ลูกออกมา1 2 3 4ตัวที่เป็นสีขาวคือตัวนี้เนาะมีความน่าจะเป็นเท่ากับ1ส่วน4นะครับโอเคเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอ่ะต่อไปครับมาดูข้ององูกันนะครับข้ององูเนี่ยจากโจทย์บอกว่าหากผสมกระต่ายที่มีขนเป็นฮิมาลายันนะครับก็คือ C HC เล็กนะครับกับขนที่เป็นชินชิล่า CH นะครับ CCH แล้วก็ CH เนาะโอเค เด็กๆก็ลากเส้นตามปกติเลยเนาะไขว้กันตามปกติจะได้รูปออกมาเป็นอะไรเอ่ยนะครับก็จะได้ออกมาเป็น CCH แล้วก็ CH C CHC ต่อไปก็คือ CH CH แล้วก็ CH แล้วก็ C อ่ะโอเค ได้ออกมาเป็นขนอะไรบ้าง ถ้าเกิดมี CH อยู่เนี่ยนะครับ CH มันสามารถข่มตัวอื่นได้ แสดงว่า 2 ตัวนี้ก็จะเป็นขนที่เรียกว่าชินชิล่าเนาะ ส่วน 2 ตัวนี้ครับมี CH อยู่นะครับ CH เนี่ยจะเป็นขนฮิมาลายันนะครับอ่ะทีนี้ข้ององูเขาบอกว่าจะได้ลูกที่มีขนเป็นฮิมาลายันคือ1ส่วน2ใช่หรือไม่อ่ะปรากฏว่าเราได้ขนที่เป็นฮิมาลายันนะครับอยู่ 2 ใน 4 นั่นเองนะครับทำเป็นอย่างต่ำมันก็คือ1ส่วน2นั่นเองนะครับโอเค ข้ององูจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เป็นไงครับสำหรับเรื่อง multiple allele ซึ่งออกข้อสอบแบบเนี้ยครับทุกๆ ปีย้อนหลังนะครับเด็กๆลองไปเปิดข้อสอบดูเลย สามารถการันตีได้เลยว่าเรื่อง multiple allele ไม่ว่าจะเป็นหมู่เลือดหรือสีขนกระต่ายเนี่ยออกข้อสอบบ่อยมาก แล้วแต่ว่ารูปแบบของคำถามจะเป็นยังไง ดังนั้นเด็กๆไปทบทวนคอนเซปต์ในเรื่องของ multiple allele ให้แม่นนะครับก็จะทำให้น้องเนี่ยทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นสำหรับเรื่องนี้นะครับน่าเสียดายมากถ้าเกิดทำไม่ได้เนาะโอเคถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับน้องๆครับกดหัวใจให้กำลังใจพี่กรมหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆที่ยังกลัวพันธุศาสตร์และก็อย่าลืมกดติดตามพี่กรมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ